ถูกจับตรงแต่งนะครับมาเป็นห้องน้ำครับนี่ครับและนี่คือตัว Suzuki Swift ที่ถูกจัดเต็มนะครับมาเป็นรุ่นนะครับ Camper นะครับหรือในรุ่น Swift Indy Camper หกหก นั่นเอง Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีคือรุ่นตัวท็อปของ Suzuki Swift นะครับ จี แอล เอ็กซ์ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
แล้วมาถึงอีกหนึ่งบูธนะครับ เห็นหน้าตาเจ้าตัว Swift นี่รู้เลยใช่ไหมครับ นี่คือบูธของทาง Suzuki นั่นเองครับ ในงาน Motor Expo นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ จะมีอะไรมาโชว์ เดี๋ยวพี่เอกจะพาทุกคนครับไปชม และคันที่อยู่กับเราเนี่ยรู้แล้วว่ามันคือ Swift นะครับ แต่นี่คือรุ่น จี แอล Next นั่นเอง จะมีอะไรเดี๋ยวพี่เอกจะพาทุกคนครับไปชมรายละเอียดรอบคันกันครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
โดยดูหน้าตาของเจ้า จี แอล Next นะครับ แน่นอนสำคัญก็คือชุดโคมไฟกระจังหน้ายังเหมือนเดิม แต่นี่ครับเขามีการตกแต่งนะครับ ด้านข้างสเกิร์ตนะครับ ด้านข้างซ้ายขวามาให้นั่นเอง รวมไปจนถึงนะครับ ตัวสเกิร์ตด้านข้างครับ ที่จะมีการตกแต่งใช้สีดำแดงเข้ามาเล่นนะครับ ให้มันมีความสปอร์ต แล้วก็มีความแบบดุดันนะ นี่ แล้วก็มีสติกเกอร์ครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสักหน่อยนึง โดยตัวรุ่นของ Swift เนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง รุ่นอยู่แล้วนะครับ คือ จี แอล กับ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Next เข้ามาก็คือการตกแต่งรอบคัน รวมไปจนถึงด้านหลังครับ นั่นคือด้านหลังก็จะมีชุดตกแต่งนะครับ ตรงมุมของตัวกันชนด้านล่างที่มาให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นสเกิร์ตล่างยาวมาตลอดชิ้นนะครับ แยกแค่เฉพาะซ้ายขวานั่นเองนะครับ และพอเข้ามาในตัวรถนะครับ แน่นอนชุดที่เขาตกแต่งเพิ่มเติมก็คือจะมีคล้ายๆลายคาร์บอนนะครับ มาให้นะครับ ตกแต่งเพิ่มบนตัวคอนโซล แล้วก็ในตัวของคอนโซลกลางนะครับ รอบคันเกียร์ก็จะมีมาให้พร้อมกับนะครับ มาเป็นชุดตกแต่งข้างนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาตรงบานประตูก็จะมีตกแต่งมาให้นะครับ รวมไปจนถึงนะครับ ตัวประตูแถวที่ สอง ด้านหลังนั่นเองครับ โดยตัวรถนะครับ เจ้าตัว จี แอล Next คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ใครดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมนะครับ มาจับจองกันได้ที่งาน เพราะว่าโปรโมชั่นส่งท้ายปีของทาง Suzuki นี่จัดเต็มเช่นกันครับ เอาล่ะ เราไล่มาครับ และนี่คือตัว จี แอล Next นะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะพาทุกคนครับไปชมกับในตัวนะครับ ในรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปในตัว จี แอล เอ็กซ์ นั่นเองครับและนี่ครับ นี่คือรุ่นตัวท็อปของ Suzuki Swift นะครับ จี แอล เอ็กซ์ ราคาอยู่ที่ หกแสน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แน่นอนว่าตัวกระจังนะครับ แล้วก็ตัวชุดโคมไฟจะแตกต่างกัน เมื่อกี้นี้เราจะเป็นเห็นนะครับว่าตัวโคมไฟเป็นแบบหลอดไฮโดรเจน แต่ว่าพอมาเป็นในตัวรุ่นท็อปของเขาจะเป็นหลอดแบบโปรเจคเตอร์มาให้นั่นเอง มีไฟ fog lamp มาให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญล้อให้เป็นล้อแม็กนะ และนี่ก็มาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Suzuki Celerio นั่นเองครับ ที่เราได้เคยทำคลิปรีวิวนะครับ พาเพื่อนๆไปชมแล้วว่าเจ้าตัวเล็กจิ๋วคันนี้นะ สามารถไปได้ทุกที่ทุกคนทุกแห่ง หรือแม้ลานจอดรถจะแคบจะเล็กขนาดไหน Celerio คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ก็มีมาโชว์ให้ คันที่เห็นอยู่นะครับ เป็นตัว จี แอล Up นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะ ก็ดูแล้วก็ยังโอเคนะครับ การใช้งานถ้าใครยังไม่ต้องการที่อยากจะไปรถไฟฟ้า ได้ให้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีมากเช่นกันครับ ต้องบอกว่าในบูธซูซูกินะ ถึงแม้เราจะเห็นว่าเป็นรถรุ่นเดิมนะก็จริง แต่ว่าก็มีไฮไลท์ครับ และนี่คือตัว Suzuki Swift ที่ถูกจัดเต็มนะครับ มาเป็นรุ่นนะครับ Camper นะครับ หรือในรุ่น Swift Indy Camper หกหก นั่นเองนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตัวรถเนี่ยจะให้เบาะหนังนะครับ สไตล์ two-tone ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมกับ rack หลังคานะครับอเนกประสงค์มาให้พร้อมกับทำสีรถนะรอบคันนะครับ และภายในถึง สาม จุด จอให้มาระบบสัมผัส เราจะเห็นนะครับว่ามีไฟตัดหมอก ไฟสปอตไลท์นะครับ และก็สติกเกอร์ตกแต่งคาด พร้อมกับฟิล์มกรองแสงและชุดแต่งในสไตล์แบบแคมปิ้งนั่นเองครับ โดยราคาคันนี้นะครับ ถ้ารวมอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดมารวมกับราคารถนะครับ จะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห น่าสนใจมากๆเลย เป็นอะไรที่น่าสนนะ ถ้าใครอยากได้รถในสไตล์ที่แต่งแบบ complete ออกมาจากตัว Official ของเขาแบบนี้เลยครับ เราเดินมาถึงอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ต้องบอกว่า Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของทาง Suzuki เขาเช่นกันเผื่อใครที่ต้องการรถ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งในราคาประหยัด เพราะว่าเขาอยู่ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดูแล้วไม่แพงแต่ว่าราคาเขาก็ดูถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวเบาะเองนะครับก็ให้ความนั่งนุ่มนิ่มนะครับสะดวกสบายนะครับ ไปดูคลิปที่เราได้ทำการรีวิวคันนี้ไปลองดูย้อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งนะครับ ถึงแม้เครื่องยนต์ของเขาเกียร์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เกียร์เป็นเกียร์นะครับอัตโนมัติ สี่ สปีด อาจจะดูแบบโอ้โหไหวไหมเนี่ย ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการทำงานของเขาถือว่าดีและก็ได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีมากๆเช่นกันครับ ด้วยความที่เป็นรถราคาไม่แพงนะครับ มันก็จะจับมาตกแต่งในสไตล์แบบสนุกๆได้หลากหลาย และนี่คือตัว Suzuki Celerio ที่เขาถูกจับมาแต่งตัวนะครับ เป็นสีสันแบบนี้นะครับ โดยเราจะเห็นนะครับมีชุดแต่งรอบคันมาให้นะครับ ต้องสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็จอนะครับข้างในเป็นแบบสัมผัส เบาะหนังสไตล์ two-tone สติกเกอร์หลังคารถยนต์ที่มาแบบหลากหลายสีนะครับ แล้วก็ชุดกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็มีการทำสีรอบคัน แล้วก็ให้ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้ว โดยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่เพจเล่ามาทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสน เก้าหมื่น นะครับ เก้าพันสองร้อยห้า บาท โอ้ มีเศษมาด้วย ส่วนราคาตัวรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าแสนห้าพัน นะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่ถูกจับแต่งตัวมานะครับสำเร็จรูปและเราสามารถจัดไปพร้อมกับเป็นยอดผ่อนของเราได้เลยนะครับ โดยคันนี้เนี่ยผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองนะครับ น่าสนใจมากๆเลย และไฮไลท์สำคัญของบูธนี้ก็ไม่เกินเจ้าตัวนี้นะครับ นี่คือ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ที่มี Hybrid มาแล้วนะครับ ราคาอาจจะแบบแหมเพื่อนๆอาจจะแบบดูแอบสูงหรือเปล่า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าตัวกระจังหน้าเอยตัวโคมไฟเอยโดยการตกแต่งภายนอกเนี่ยยังใกล้เคียงเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแบบในตัว model change เท่าไหร่ แต่มีการพัฒนาโดยการใช้เครื่องยนต์ แล้วก็มีระบบตัว Smart Hybrid เข้ามาร่วมนะครับ ก็ถือว่าเรียกนะครับพละกำลังตอนต้นออกมาได้ดีเช่นกันสำหรับในรถรุ่นนี้นะครับ และเราในเห็นนะครับในบูธเนี่ยนอกจากจะมีเจ้าตัว Ertiga เนี่ย เอ็กซ์ แอล เซเว่น เมื่อกี้พี่เอ๋พาไปแล้วนะครับ ก็ยังมีตัวแต่ง Ertiga Hybrid นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วย โดยการเปลี่ยนล้อแม็กนะใส่เข้ามานะครับ มีการชุดแต่งนะครับในเรื่องของตัวสเกิร์ตด้านล่าง สเกิร์ตด้านข้าง โดยชุดแต่งคันนี้นะครับจะอยู่นะครับที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันหกร้อยสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ราคารวมตัวรถนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน บาท เออ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยตัวรถเองราคามูลค่าอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับ เป็นตัวรองนะ ตัวท็อปก็คือคันที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้ แปดสามเก้า นั่นเอง เราจะเห็นว่าในคันนี้เนี่ยชุดแต่งนะครับ ด้านบนมี rack หลังคานะครับ สามารถเอาไปท่องเที่ยว เอาไปเป็นสายแคมป์นะครับ ได้เลยเช่นกัน ก็ถือว่าตกแต่งมาน่าสนใจมากๆ เห็นไหมมีสเกิร์ตด้านข้าง และในบูธนะครับ นอกจากมีรถมาโชว์แบบนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ มาให้เลือกคือใครนะครับ สนใจอยากจะเลือกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตกแต่งนะครับ ก็สามารถจะเลือกได้เช่นกันครับ มาถึงอีกหนึ่งคันที่ยังขายอยู่นั่นคือ Suzuki Ciaz นั่นเองนะครับ ตัวที่เห็นนี่ที่เพื่อนๆดูนี่คือตัว Top อาร์ เอส นะครับ อยู่ที่ หกแสน นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองครับ ก็ยังขายอยู่นะ ยังขายอยู่เผื่อใครสนใจ จุดเด่นของ Suzuki เองอ่ะ มันก็มีเรื่องในการที่เขาสามารถจะปล่อยให้ลูกค้านะครับผ่อนได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็จะมี leasing ช่วยกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ไม่ว่าเราจะดู Celerio เอย ไม่ว่าดู Swift เอย หรือแม้กระทั่ง Suzuki Ciaz เองเนี่ย ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากใช้รถที่ อ่าใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็มีงบประมาณไม่เยอะอะ พี่เอ๋ว่าการตอบสนอง แล้วก็การที่เราจะได้รถคันหนึ่งมาขับเนี่ย Suzuki ตอบโจทย์เรื่องนี้แน่ๆเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ มีเพื่อนๆที่ใครเคยผ่านในในตอนช่วงแบบนี้นะครับ ไปยื่นกู้ไปยื่นเพื่อจะขอนะครับผ่อนรถเนี่ย Suzuki น่าจะผ่อนน่าจะให้ได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ เรามาดูพระเอกของงานอีกหนึ่งคันนะครับ นี่คือ SUZUKI Carry ที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ตัว Carry เริ่มต้นเดิมๆจะหน้าตายังไง แต่คันนี้ถูกจับตรงแต่งนะครับ มาเป็นห้องน้ำครับ นี่ครับ มีโลโก้ทั้งผู้ชาย โลโก้ผู้หญิงนะครับ มีตีตู้ขึ้นมา เฮ้ย เราไม่เคยรู้เลยว่า Carry จะทำห้องน้ำได้ จะทำยังไง ไปดูกันดีกว่าครับ และนี่ครับเราเข้ามาในตัวรถนะครับ เราจะเห็นว่าเขาสามารถดัดแปลง เรารู้อยู่แล้วว่ารถคันนี้สามารถทำเป็นหลากหลายได้นะครับ เป็น food truck ก็ได้ เป็นร้านขายของก็ได้ คราวนี้ซูซูกิจับ Carry มาเป็นห้องน้ำนี่ครับ เราจะเห็นนะครับว่าภายในตัวของรถเนี่ยมีแอร์นะครับ มีชุดตกแต่งนะครับ ในเรื่องของกระจกบานหน้า มีผ้านะครับมาให้ และความเป็นห้องน้ำครับพี่เอกขออนุญาตพาทุกคนมาเดินดูครับ นี่ครับ เปิดประตูออกมาปุ๊บ นี่ครับเราจะเข้ามาเป็นห้องน้ำครับ และมีทางเข้านอกจากตรงนี้นะที่เบสเดินขึ้นมา ยังมีทางเข้าจากด้านข้างอีกนะครับ เราจะเห็นมีเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแบบนี้เลย มีโถสุขภัณฑ์นะครับมาให้ มีอุปกรณ์ในการล้างมือ ไฟ โอ้โห มีตัวระบายอากาศ มีพัดลมแบบนี้ได้นะครับ เฮ้ยเจ๋งมากๆ และสามารถที่จะเข้าออกนะครับ ด้านข้างแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราแอบไปดูดีกว่า เดี๋ยวนะ มาดูครับ อ่ะ ปิดประตูครับ เดี๋ยวจะปิดดู ปึ๊บ เนี่ย แค่นี้ครับ ก็ปิดแบบมิดชิดไปแล้ว แต่แบบเจ๋งอ่ะ คือไอเดียสร้างสรรค์มากๆนะครับ แล้วก็พี่เอกไม่แน่ใจว่ารถคันนี้เนี่ยใครจะเช่าไป หรืออาจจะเป็นแบบรถออกกองนะครับ ไปกองดารานะครับ ให้ดารามาแต่งหน้า หรือดาราจะเข้ามาเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ทำธุระส่วนตัวก็สามารถทำได้ เจ๋งมากๆเลยนะครับ แต่เรายังไม่รู้ราคานะสำหรับในชุดนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาว่าการตกแต่งแบบนี้กี่บาทกันครับ โดยราคาตัวรถห้องน้ำของเราคันนี้นะครับ หรือเป็นห้องแต่งหน้าเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โดยตัวรถเองเนี่ยจะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และวัสดุอุปกรณ์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีอะไรกันบ้างนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าโครงสร้างตัวรถเนี่ยผลิตจากนะครับ sandwich panel นะครับ ก็คือจะมีความหนาอยู่ หนึ่งจุดห้า นิ้วรอบคัน ตกแต่งด้วยสแตนเลสนะครับ สามศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ยังมีระบบน้ำถังน้ำนะครับ มาขนาดถึง สองร้อย ลิตรนั่นเองครับ เป็นถังสแตนเลสด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ ถังน้ำเสียอยู่ที่ ร้อย ลิตรนะครับ ถังส้วมอยู่ ร้อย ลิตรนะครับ มีอ่างอาบน้ำปูด้วยกระเบื้องนะครับ แล้วก็ห้องตกแต่งนะครับ ห้องแต่งตัวนี่สามารถปูพื้นนะครับ ด้วยพื้นนะครับ เป็นลามิเนตนะครับ แล้วก็ประตูกระจกสไลด์ให้นะครับ ทำสีรอบคัน ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ เฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ พร้อมกับตกแต่งล้อขนาด สิบห้า นิ้ว รวมยางมาด้วย ที่น่าสนใจมากๆสำหรับรถคันนี้นะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเอาเจ้าตัวรถที่เป็น Carry ที่เป็นรถสี่ล้อเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเจอรถห้องน้ำที่เป็นแบบหกล้อใช่ไหมครับ แบ่งมาทำเป็นห้องน้ำนะครับ กั้นชายหญิง แต่อันเนี้ยมาเป็นในสไตล์ที่เป็นเหมือนห้องแต่งตัว แล้วก็เป็นมีห้องน้ำด้วยครับ และมาท้ายสุดเลยนะครับ คือ SUZUKI Carry ที่เป็นตัวเบสพื้นฐานนะครับ ที่จะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ที่ต้องบอกแบบนี้นะ ว่าหน้าตาแบบนี้ก็ยังคงความเป็นรถที่เราเห็นชัดเจนว่า food truck หน้านี้นะครับ หรือเอาไปเป็นรถที่จะไปประกอบธุรกิจเหมือนเมื่อกี้ที่เป็นรถห้องน้ำก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ชินกับในตัวของคู่แข่งเขาที่ออกมาแบบในอีกสไตล์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับตัว SUZUKI Carry ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะราคาของเขาอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่นับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งถ้าเราดูรถห้องน้ำเมื่อกี้นี้แทบจะเกือบไปเท่ากับราคาตัวรถเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเลือกได้ครับว่าเราจะตกแต่งแบบไหน จะทำธุรกิจอะไรนะครับ คุยกับทางซูซูกิเขานะครับ ทางเขาก็สามารถที่จะจัดหรือเนรมิตออกมาให้ตามที่เพื่อนๆต้องการก็ได้นะครับ มาปิดท้ายอีกนิดนึงเครื่องยนต์คันนี้นะครับ มีเครื่องยนต์ขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ถือว่าสามารถที่เอาไปใช้ทำงานได้เคลื่อนตัวได้บรรทุกของได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนนะครับ ถ้าใครสนใจแวะมาที่บูธซูซูกิในงาน Motor Expo นะครับของ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานมหกรรมรถยนต์ครั้งที่ สี่สิบ แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชมมาตั้งแต่ต้นนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอกและทีมงานเราด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไม่หมด เดี๋ยวพี่เอกจะพาไปชมบูธอะไร ฝากติดตามกัน วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ